ใช่ไหม ใช่ไหม
ฮะ
ดีนะที่ไม่ได้ซดน้ำนะ พอตายดิ
ตอนนี้เราขี่จักรยานตามคนวิ่งอุ้ยแสนสบาย
ใช่ หลายรอบพี่แบมยังไปไม่ถึงเลย
เดี๋ยวเราก็ตามทัน
ใช่เราจะวิ่งไม่ใช่เราจะถึงตะขบทองโอเคไหม โอเคไหม
แซงแค่วันเลยเนาะ
<laughs> ไปก่อนนะ
แสงเลย พี่วันนิ่งแล้วอะ
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวหนูลองลอง ลองวิ่งดูซิ ได้ไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอให้ไปถึงตรงนู้นก่อน
แล้วก็ค่อยวิ่งกลับมาหนูวิ่งบายบาย
หลุดไปหนึ่งคน
วิ่งให้มาดิครับ
อ่านู่นข้างหน้า
ทำไมเขาต้องมาหา นะครับ
เขาวิ่งกันเราขี่จักรยาน
ไม่เห็นเหนื่อยเลยเนาะ
ใช่ จะไปเหนื่อยอะไรนั่งอยู่เฉยๆ
ดูได้ที่มัน
อ่าหลุดไปอีกหนึ่งลาย
เบล
แล้วหลุดไปอีกสองลาย
สองเลยสองเลย อีกสาม
เออไหวไหมครับไหวไหมครับ
เลยแค่
ไม่ไหวเดินนะครับอย่าฝืนนะครับ ขี้เกียจนวดขาให้ตอนกลางคืน
เลยไปอีก เหรอ ตัว ลายดิ ไกลมากเลยใช่ไหม
บรรยากาศเราบ้านเรา ในอยู่
ว้า ทำไงอยู่จ๊ะ ขับเร็วๆกว่านี้ดิ
โอ้ยลดไขมันกันใหญ่เลย <laughs> เหนื่อยก็พักเหนื่อยก็พัก ถนนถนนเส้นนี้ทำใหม่ คนส่วนใหญ่ใช้ออกกำลังกาย อ่าถ้ารู้สึกรู้สึกเหนื่อยก็เดินเอาได้นะครับ ไม่มีใครห้าม
ขี่จักรยานเลย
บ้าที่ผู้ใดที่อยากย่างไปด้วยนี่
บ้าเลย
นี่เราฉลาดเราขี่จักรยานมา ห้วย ไหนสิออกมาแลน เสร็จแล้ว
เก็บของวิ่งเลย
ถูกยึดจักรยาน <laughs> ตอนนี้ซวยแล้วครับ ผมโดนฉกจักรยานไปแล้ว อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่ามันเป็นจังได
ไประเบิด
เออพาหลานขี่จักรยานล่มซะ
ร้องเพลงฟัง
นี้พวกจักรยานหนีหายไปหมดแล้ว สิ หลอกเรามาเดินอุตส่าห์ขี่จักรยานมา โอ้ย เหนื่อยครับ ว่าคือจะผอมเหลือแต่หัวเนาะทีนี้
บรรยากาศดีครับผม ปักธงชัยครับ
รอบที่สอง
ถนนเส้นใหม่มีประโยชน์ครับเอาไว้ออกกำลังกาย